สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ปกป้องนะครับแอป ไลน์ นะครับ ป้องกันการถูกแฮ็กนะครับ ข้อมูลการแชทนะครับ หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการป้องกันการถูกแฮ็กนะครับของแอป ไลน์ นะครับ ง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่แอป ไลน์ ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับที่นะครับที่เป็นรูปบ้านนะครับ กดเข้าไปนะครับที่เป็นรูปหน้าหลักนะครับ พอกดเข้ามาที่หน้าหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลือกที่รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลือกนะครับ เลือกคำว่านะครับ บัญชีนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาที่หน้าบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูนะครับ อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบนะครับ อ่า เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบเนี่ยก็คือนะครับ บางทีนะครับ เราใช้แค่มือถือนะครับ เราเครื่องเดียวนะครับ ที่เอาไว้เข้าสู่ระบบนะครับ แต่ถ้าเรากดเข้าไปดูแล้ว มันมีนะครับ สมมุติมีพวกคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นมือถือที่ไม่ใช่เครื่องของเรานะครับ เราจะสามารถลบทิ้งออกไปได้เลยนะครับ บางทีนะครับ เราอาจจะเคยเข้าโดยคอมพิวเตอร์ แล้วเราขายทิ้งไปแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เคยล็อก ล็อกเอาท์ออกนะครับ จากบัญชี ไลน์ ของเรานะครับ ก็เราเข้ามาที่ตัวนี้ได้นะครับ อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบนะครับ พอเราติ๊กเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรามีนะครับ อุปกรณ์อื่นนะครับ ที่เข้าสู่ระบบนะครับ เขาจะมีโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เรามาติ๊กนะครับ ถ้ามีนะครับ ให้เรามาเลือกที่ตรงด้านขวามือเนี่ยครับ มันจะเป็นลบอุปกรณ์นะครับ ที่เคยเชื่อมต่อนะครับ ที่ไม่ใช่มือถือของเรานะครับ ก็ให้เราลบทิ้งไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าของใครที่ไม่มีนะครับ เขาจะบอกว่าคุณไม่ได้เข้าสู่ระบบ ไลน์ นะครับ บนอุปกรณ์อื่นนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีนะครับ ก็คือให้กดนะครับ ลบอุปกรณ์ออกไปนะครับ ที่ไม่ใช่อุปกรณ์ของเรานะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องตั้งค่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือนะครับ อนุญาตให้เข้าสู่ระบบนะครับ เปิดใช้งานเพื่อให้ใช้บัญชี ไลน์ นะครับ ของคุณนะครับ เข้าสู่ระบบ ไลน์ สำหรับ พี ซี และ iPad นะครับ ก็ให้เราติ๊กออกนะครับ เพราะปกตินะครับ ถ้าเราใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ เราก็ไม่จำเป็นนะครับ ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ที่เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ หรือว่าบางคนนะครับ ที่ต้องใช้นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับของเรานะครับ ในการเข้าสู่แอป ไลน์ นะครับ เราก็ไม่ต้องติ๊กออกนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ให้ติ๊กออกนะครับ ติ๊กออกนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้าเราติ๊กออกก็คือไม่ไม่สามารถนะครับมีคอมพิวเตอร์นะครับ สมมุติพวกแฮกเกอร์นะครับ เขาชอบใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการแฮกข้อมูลนะครับ เขาก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบของเราได้นะครับ แม้จะมี username นะครับ แล้วก็ password ก็แล้วแต่นะครับ เขาไม่สามารถเข้าได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ในการป้องกันนะครับ ข้อมูลของเรานะครับ ถูกแฮ็กนะครับ จากแอป ไลน์ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ระบบ iOS นะครับ ก็ตั้งค่าคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ